เราไม่มีคุณพ่อคุณแม่ช่วยแล้วนะ รอบนี้นะ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือท่าน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือท่าน ทุกคนชูมือขึ้นมาสองข้างฮึบ เอามือจับตาฮึบเอามือจับปากฮึบจมูกฮึบหู ตา ปาก จมูก หัวเข่า โอเค ทุกคนค่ะ bye bye คุณพ่อคุณแม่ก่อน bye bye เดี๋ยวอีกประมาณ สี่สิบ นาทีเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ค่ะพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หนูขอไปเล่นกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ รอหนูอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูกลับมา ทำมือแบบนี้ด้วย โอเคไหมคะ คุณพ่อคุณแม่โอเคไหมคะ โอเค เป็ดแถวหน้าสุดเดินเลยค่ะ เดินเลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ รวมแถวเป็นหนึ่งนะคะ หนูต่อเพื่อนนะคะลูก แถวอื่นเตรียมตัวให้พร้อม แถวที่สองมาต่อแถวที่หนึ่งเลยค่ะ หัวแถวเดินมา